คาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ อามิ ทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินที่รู้พระนามก็ดีไม่รู้พระนามก็ดีขอให้มาปกปักรักษามาประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าและลูกหลาน ทุกๆคนในสากลโลกนี้ ขอให้ทำมาค้าขึ้นให้มีเงินมีทองให้ได้แก้วสารพัดนึกนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการขอให้มีแต่ อายุมั่นขวัญยืนมีความสุขความเจริญ ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุข้าแด่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพ
สาธุ
เสด็จมาให้ลูกหลาน ได้อนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ลูกหลานด้วยเทอญสาธุสาธุ
แจ๋ว ลองดูใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับการลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็มนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดเลยนะครับผมนะครับสำหรับปู่มุจลินวันนี้จะได้เป็นตัวไหนนะครับ
สอน ครับไหว้ปู่มุจลินนะครับ คุณผู้ชมครับ สาธุสาธุเด้อ เป็นปู่มุจลิน9เสียนนะครับ
ฮะ
9เสียนเนาะ
เก้าเสียนตัวนี้จะเป็นเก้าอันนี้จะเป็นปู่ใหญ่ค่ะ
ปู่ใหญ่อ๋อ
ว่าจะรวมหมดเลยรวมองค์พญานาคทุกพระองค์อยู่ในนั้นหมดเลย ก่อน เสียงให้ ปู่มาอยู่
โอ้ถือไม้เท่าแล้วเงินก็ดีเลย
สุดยอด
ไม้เท่า
บารมีของดีจะให้
พี่นางประวัติของถ้าคนที่เคยมาขอโชคกับพี่นางนี้ พูดเรื่องราวให้หน่อยครับว่าเรื่องราวที่คนมาขอโชคแล้วประสบความสำเร็จมีด้านไหนมั่งครับ
ก็ด้านการเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวพี่นาง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวาปูเชมิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทเทวาปูเชมิสาธุสาธุ ลูกขอบุญบารมีของท่านปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาองค์พระแม่นาคีนาคาองค์ปู่นาคราชทุกๆพระองค์ปู่ผู้ชงปู่มุจลิน ปู่ศรีสัตตนาคราช ปู่ศรีมุกดา ปู่เพชรนาคราช และองค์พญานาคทุกๆพระองค์ที่อยู่ในใต้เมืองบาดาล วันนี้ลูกได้ขอโชคขอลาภของท่านปู่ทุกๆพระองค์โปรด ขอบุญขอบารมีของท่านปู่ได้โปรด เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมีมามหาลาภาอิตพุทธัสสะสุวรรณารัชตังวามณีวาทนังวาพิสังวาอัฏฐังวาอัฏฐัง โอ้ยสาธุสาธุลูกหลานเอ้ย
สาธุสาธุ
เอาขันให้ปู่หน่อยลูก
สาธุ
เขารู้นะพวกเจ้าจะมา
จ้าปู่สา
เอาขันนี่ก่อนก็ได้
สาธุปู่เด้อสาธุ
สาธุสาธุขอบุญบารมีขององค์เทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวงทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ขอจงไปปกปักรักษาลูกหลานให้มีโชคมีลาภให้ได้เงินแก้วแหวนเงินทองสารพัดนึกคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าโน่นเลยลูกเอ้ยสาธุสาธุ
สาธุ
ขอให้บารมีของเจ้าจง คุ้มครองเจ้าเด้อสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ <laughs> เป็นยังไงลูกเอ้ย อยู่ดีกันสบายหมดทุกคนอยู่เนาะ
ครับปู่สบายดีแต่ ช่วงนี้ก็อยากมาหาปู่นั่นแหละโชคลาภให้ FC ช่องที่ชมปู่อยู่ ก็หลายคนหลายท่านอยากให้
ปู่ก็ฝากความคิดถึงนะลูกเนาะ
ติดตาม
ไอ้เลขปู่นะบางทีมันก็เตะก้นเรา บางทีมันก็ตรงมันแล้วแต่เทพเทวดาที่ท่านจะให้ประทานพรมาลูกเอ้ยใครมีโชคมีลาภคนเรามันก็ไม่ได้รวยพร้อมกันเนาะลูกเนาะ สักวันหนึ่งอาจจะเป็นบุญของเราก็ได้
ปีใหม่นี่แหละปู่ก็เนี่ยงวดก่อนจะถึงปีใหม่นะปู่ลูกหลาน อยากมี โชคลาภทำบุญนะปู่ ปู่ขอแบบเน้นๆ2 ตัว 3 ตัวเน้นๆสักครั้งนะปู่ลูกหลานจะได้มี เงินทำบุญหมดหนี้หมดสินนะปู่
เอาตัวนี้ลูก อันนี้ข้างบนนะลูกนะ5 4 1
541 ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมจดไว้เลยนะครับ
541 นะครับ ท่านผู้ชม 541นะครับ
541นะครับ
541คุณผู้ชม541ปู่ให้แล้ว
541 นะครับบนด้วยนะครับท่านผู้ชม
บนนะครับ541ปู่ให้แล้วนะครับ
ข้างล่างลูก
ล่างนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเตรียม
ล่างนะครับ
ข้างล่างปู่จะให้2คู่นะลูกนะ81กับ82นะลูก
โอ้ย81กับ 82เลขตรงกัน
81 กับ82
มีแค่นี้แหละลูกมีแค่นี้แหละลูก
81กับ 82
81 กับ 82 นะครับ
81 กับ 82 เด้อครับ
ปู่จะไม่พูดอะไรมาก
81กับ 82
ปู่ให้แล้วก็คือให้ลูกหลานเลยนะลูกนะ
จดเลยครับ
แบบจดนะจดไว้ก่อน81กับ82 81 82ปูอย่าเพิ่งไปนะให้ปูอวยพรให้
ขอให้ลูกหลาน
ปู่มุจลินให้นะครับผม 541
FC ด้วยเด้อปู เป็น อวยพร
ครับแล้วก็ 81
ให้ลูกหลานด้วยเด้อปูเด้อ
ขอให้ลูกหลานในวาระขึ้นปีใหม่นะลูกเด้อหลานเอ้ยลูกหลานของปู่
82 นะครับ
คนไหนที่มุ่งมั่นศรัทธาในองค์ปู่พญานาคองค์ปู่มุจลิน ปู่ก็จะให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีโชคมีลาภให้กันรวยรางวัลที่หนึ่งนะลูกนะ คิดสิ่งใดก็ให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาปู่ไม่เคยลืมลูกหลานหรอกแล้วลูกหลานก็อย่าลืมปู่ขอให้เจ้าจงเชื่อมั่นยึดมั่นในองค์พญานาค จงศรัทธาในองค์พญานาคใครอยากว่ายังไงก็ช่างลูกอันนั้นมันความคิดของเขาเนาะลูกเนาะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ลูกหลานเชื่อปู่ ยึดมั่นในองค์ปู่ศรัทธาในองค์ปู่สักวันหนึ่งปู่ก็จะให้ โชคให้ลาภให้แต่ความ เจริญรุ่งเรืองให้แก่ลูกหลานตลอดไปนะลูกนะ
ครับสาธุสาธุปู่ให้พรแล้วนะครับคุณผู้ชม ปู่ให้พรแล้วนะครับงวดนี้
อาตีวาเสียตาเลยยาบาเตเนวาชิเจตบริวาติวระยะเสตเตอายุมตีวาติบริสียบตีดาตบริบันดบสีเตยาปอดันตเตยเสียตบยุบันเตนวาสีอายุตนวาติโปยันสิจาตัวเดียวบริสียตระบตลวะโอยินติติวาสีตบตวาตระเชตบูยาวะเสียตาตบริบสียปตุบตุบเดสีติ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 วดบตบดเสียวบดดวสีติยาอาตบดสีตระเดตเดวดเดวสีปเดดดยาปเดวสีตปเดดวยาสีต
5 4 1 นะครับผม
541
ระยาวตระวตปเดสีต
ยกมื
541
วะ
อขึ้นนะผม 5 แล้วก็ 4 แล้วก็1 นะครับ
โยวะสันตยาปตระวะอาดิบเดสียาตระวะติปุเรสียาปุปยันตระวะติตปเดเสโปยิตาวุนติตระวะสีตยปูปายาปตปูปีตาโยเสียตโปยิสาปูปายิสิตปุยตา
541 นะครับคุณผู้ชม 541
สาธุสาธุสาธุลูก
สาธุสาธุครับ
สา ธุสาธุ
ปู่ให้แล้วนะครับคุณผู้ชม541กับ
81 82
8182นะครับ8182นะครับ บันทึกไว้เลยนะครับคุณผู้ชมนะครับจดไว้เลยนะครับสาธุสาธุปู่ให้พรด้วยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ สาธุสาธุมีโอกาสมีวาสนานะครับคุณผู้ชม อย่าลืมปู่นะครับ ปู่มุจลินนะครับ สาธุสา
ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนะลูกหลานเอ้ยจะได้มาร่วม ทำบุญบวงสรวงกับปู่นะลูกเด้อ ให้ลูกให้ปู่ได้มี ปัจจัยให้มันเยอะๆก่อนลูก ค่อยทำ วันไหนลูกหลานพร้อมนู่นแหละปู่ก็ไม่ว่าหรอก ปู่ไปก่อนนะลูกเด้อมีอะไรจะถามปู่ไหม
ไม่มีจะทำแล้วปู่มีแต่แค่ต้องการ2 ตัว 3 ตัวเลยปู่เนี่ย
ปู่ให้ไปแล้วอ่ะ
ครับ
สุขๆร่ำรวยร่ำรวยลูกเอ้ยสาธุสาธุเด้ออ่ะ
สาธุสาธุ
สาธุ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 
854
เดี๋ยวพี่นางจะให้ไปถ่ายเสาตรงนู้นที่ จะเป็นเสานั่นน่ะที่ขึ้นใหม่ จะเป็นองค์
นะครับท่านผู้ชมนะครับผมเมื่อกี้นะครับผมนะครับปู่ มุจลินนะครับเข้าพี่นางนะครับผมเข้ารับพี่นางได้สิทธิ์นะครับผมตัวเลขทุกตัวก็อาจจะมีสิทธิ์หลุดเช่นกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณเด้อนะครับติดตาม
ครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ได้แล้วนะครับตัวเลขนะครับ
นะครับเป็นความเชื่อ 100%เต็ม
สำหรับพี่นางนะครับ
นะครับผมนะครับ
นะร่างปู่มุจลินนะครับได้ตัวเลขนะครับปู่เข้ามานะครับและให้ตัวเลขเน้นๆนะครับ541แล้วก็8182นะครับ8182 541กับ8182เด้อคุณผู้ชมนะครับใช้ปากกาจดเอาเด้อนะครับ 8182
มาถ่ายภาพตรงเนี้ย สวยมากเลย
เดี๋ยวเราไปดู
ปู่ไม่มี
ขึ้นใหม่อีกนะ
นี่ค่ะ จะเป็นรูป เต็มยศเลยฝั่งทางโน้น เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้
เหมือนองค์เทพเลย
ปู่เอ้ยให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อลูกหลานมาหา
พี่จะเพิ่งเปิดที
ครับคุณผู้ชมตรงนี้ก็
ความศรัทธาของเรา
หน้าเหมือนคนเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ
สักวันหนึ่งปู่ก็ต้องให้เราอยู่ดีแหละ
ก็แปลกนะครับเสาบ้านพี่นางก็มี คล้ายๆกับเทพคล้ายๆกับหน้าเหมือนคนขึ้น
ครับ FC เนาะครับ
พี่นางก็ได้แต่เป็นร่างที่ปู่ผ่านเนาะ
หลายที่หลายจุดนะ บางทีก็เหมือนพญานาคขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ที่ปู่ผ่านปู่บอกตัวไหนก็เป็นตัวนั้นแหละ
แปลกมากเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยดู ครับ
ไม่มีอะไรมาก
คัมภีร์
เหล็กไหลคัมภีร์
สาธุสาธุ
แตกออกปู่ก็ประคองเอาให้แล้วแตกปู่ก็บอกก็มีที่จะให้อีกองค์หนึ่ง
สาธุสาธุสาธุชมนี่เด้อคุณผู้ชม แปลกมากเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วแต่จงใช้วิจารณญาณนะครับรับชมเด้อคุณผู้ชมนะครับ
สวยไหม รูปนั้นสวยไหม เต็มยศเห็นไหมมองเห็นไหมสวย
โอ้ยมันเต็มยศเลยนะนี่
นะ
โอ้สาธุสาธุ
มองไปนี่เห็นเลยนี่
ชัดสวยมาก
ชัดเหมือนนั่งยืนถืออย่างนี้ไหม
เหมือนกับ
เหมือนแบบนี้ไหม
ใช่เหมือนแบบ
เหมือนอยู่ท่านี้ไหม
ใช่ค่ะเหมือนถือดาบหรือถืออะไรก็ไม่รู้
แปลกมากเลยนะคุณผู้ชมเต็มยศเลยนะครับเสาไม้นะครับเต็มยศนะครับ
สวยเนาะสวยมาก
นะขึ้นมาเองนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ที่ข้าง
สาธุสาธุเด้อนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของบน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูชิมิทุติยามิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูชิมิตติยามิกายวาจาจิตตัง
ครับผมตัวเลข
อหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจมหาลโภพิยานาคาขันธปริตังสาธุสาธุเด้อ
ก็ลองเอาไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับผมที่ มุจลินเข้าพี่นางเมื่อกี้บอกเป็น
ลูกหลานก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อ
564 นะครับ แล้วก็ 8182 นะครับ
สาธุสาธุขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมเด้อ
เอ้ยคุ้มครองลูกหลาน
ไปที่นี่นะครับ
นะครับขอเองรวยๆนะครับอย่าลืมติดตาม
ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับตัวเลขนะครับได้ที่
ช่องขุมทรัพย์พญานาคเลยนะครับทิศพันธ์
01
Channel นะครับคุณผู้ชมเฮงๆรวยๆเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
541กับ 8182 ครับ ถ้าชอบก็ลองดูนะครับผมกับสลากกินแบ่งนะครับ
ตัวเลข 541 นะครับ
ในวันที่ 30 ธันวาคม
8182 นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมเป็นแนว